เอาเฮ้ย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 เลี้ยวล็อกเรียบร้อย สวัสดีครับอยู่กับช่อง ยูทูบ รถดำสวยๆจารัตน์ครับโอ้ย การแข่งขัน วิบากเอนดูโรครับ ว้าว โอ้ ดูเดือดดูเดือด อ้าวล็อกอีกแล้วเอา เอา <laughs> ล็อกอีกแล้วกันนั้น เฮ้ยล็อก เรียบร้อย <laughs> ไปได้สิ ประจำครับตรงนี้ อุ้ยนี่ไปได้เฉยเลยอุ้ย อู้ สุดยอดสุดยอด สุดยอดเลย เฮ้ยผิดทางผิดทาง โอ้ไปได้ไปได้ไปได้โอ้โห อ้าว โดนกับดักอีกคันแล้วพี่น้อง โอ้พากันหลบทางครับแจ๋วแจ๋ว ตรงนั้นยากแล้ว อ้วนคันนี้ยังไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะ โอ้ ต้องมีคนชี้บอกครับ อู้ อู้ อู้อุ้ยดับเลย เรียบร้อย โอ้ยเรียบร้อย โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ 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 สุดจัดสุดจัด อู้ อู้ เอาเข้าป่าเข้าป่า อ้าวเรียบร้อยอีกแล้วอีกคันหนึ่งเอา โอ้ เอา เอาสตาฟช่วยแล้วสตาฟช่วยแล้ว โอ้ เอา โอ้ โอ้ยหมดความมันเลยตอนนั้นกำลังมันเลย <laughs> ผมว่าเครื่องใหญ่ไม่เกี่ยวแล้ว ใช่ไหม ไม่เกี่ยว ถ้าแบบนี้ ไม่เกี่ยวกับเครื่องใหญ่แล้ว รถเล็กก็ได้ครับ โอ้โอ้ โอ้โอ้ อุ้ยมันลงเลยไหม เอา เอา โอ้ พี่นิดไม่ทายอ่ะ เครื่องร้อนบ่ ฮะ เครื่องร้อนบ่ โอ้ ไม่
นี่แหละครับเอนดูโร
ไม่เกี่ยวกับเครื่องใหญ่หรอกเนาะ
ก็ผมเพิ่งพูดเองว่า
เออ
แรงยิ่งแรงอ่ะ
เออ
ตายในป่าเยอะแยะ
เออ รถเบาๆอ่ะสบายเลยเนาะ ครับ อุ้ย
ยิ่งใหญ่ยิ่งหนัก
ยิ่งใหญ่ยิ่งหนักเลยจริงๆเลย
ยัง
โอ้ไม่เกี่ยวกับรถแรงแล้วผมดูสภาพแล้ว นี่ครับสตาร์ทครับต้องบอกเข้าป่า ไปฝั่งโน้นไม่ได้ครับติดครับ อู้ อู้อู้ อู้ โอ้เทน่าเทน่า โอ้ยเทน่าก็มากับเขา โอ้มันจะอยู่ไหมพี่ ตายเลย หมดเลยหมดกันเลยช็อตเด็ดตรงนี้ของผม ปิดทางซะแล้ว โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ อุ้ยก้อนหินไหม เอ้า โอ้ อ้วนอันตรายดิ ก้อนหินเรามองไม่เห็นเลยอ่ะ เออ ตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ อู้ อู้ ว้าต้องลงเข็นเลยเอาเอา โอ้ เฮ้ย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  อู้ อู้ แรงแรงแรง ว้า รถใหม่ๆไหม โอ้โหดโพดหัวหน้าเอ้ย เกิดอะไรขึ้นครับคันนั้น สตาร์ทไม่ติดบ่
ล้มใส่น้ำ
โอ้ล้มเหรอ โอ้ เอา
มืออ่อนจบอ่ะ
มืออ่อนจบเลยเหรอ
พี่จนจำทางไม่ได้
ฮะ
เวลาขี่นานอ่ะ
อ่า
ขี่จนจำทางไม่ได้พี่จำทางไปแล้วมือเลื่อนออกเลย
อ๋อ โอ้ โอ้ย โอ้ย โอ้มีทางใหม่แล้ว โอ้ โอ้ สุดจัดเลยครับโอ้โห เอาเอาโอ้โอ้ โอ้
มันจะไปอยู่ที่โกโก้หน่อยนะมันจะอยู่ที่ขี้โคลน
อ๋อไปตรงนั้นก็ติดเขาอีกเนี่ย มานี่เลยมานี่เลย เนี่ย เบานะเบาเบาเบา อู้ รุ่นไหนวะเนี่ย อู้อู้ อู้ อู้ อู้อันตรายอันตราย มีทั้งไม้มีทั้งหิน ทุกอย่างเลยครับ อู้อู้ โอ้โอ้โอ้ เอ้าคันนั้นผิดทางแล้วนะ
ไม่เสียแล้วจอดแล้ว
ฮะ
เสียแล้ว
เสียป่ะ
เสียแล้วหัวฉีด
หัว ติดไหม
มันทรายอะมันกระตุกไม่ได้หรอก
เดี๋ยวลองมาดูคันนี้หน่อยครับเป็นไร ตามไม่ติดเลยครับ
ครับ
มันล้ม
จมน้ำเมื่อกี้
ล้มเหรอ
ล่มจมน้ำปุ๊บ
โอ
ส้ตาร์ทติดแล้วที่แรกอะ
โอ้
ดับไปเลย เดี๋ยวร้อยสักหน่อย
เจอทุกปัญหาทุกอุปสรรคครับ โอ้ โอ้ ทางโหดๆโดนปิดซะแล้ว โดนปิดทางโหดซะแล้ว โหดเกิน โอ้ เอา เอา ว้า
ทางใหม่อ่ะ
เออเหยียบทางใหม่ไม่ได้เฉยเลย
เชนบอร์ดเชนบอร์ด
โอ้โหดับ หนึ่งสองสามสามคันเลยครับตอนนี้ ไปช่วยกันแล้วครับไม่มีการอยู่ช่วยกันครับ โอ้ ติดติดเรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ตรงนี้ก็ติดแล้วครับ เอาไม่ได้ มันไหม โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ โอ้โหอุปสรรคสุดยอดจริงๆแล้วครับไม่มาเห็นกับตาตัวเองนี่ไม่รู้เลย